น่ากลัวกว่าอีก
<laughs> ไม่เป็นไรมีสองคน
ไอ้เหี้ยพี่ อ้าย เอาก็เอาวะ
โอเคเดี๋ยวขอ ปิดแป๊บ มาแล้ว
คือแบบเล่นๆอย่างเงี้ยแบบ
อืม
หัวใจจะวายแล้วกดออกเลย
<laughs> ชอบเสียงเพลงมันอะเสียงเพลงแม่งแบบโคตรดี
ไอ้เหี้ย first person ซะด้วยแล้วมันเกี่ยวกับอะไร อ่ะแล้ว
ชิป
และอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้อะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย
ชิปรัน
คืออะไร
นี่ไงเกมบอกว่ามี flashlight แล้วก็ jump scare
ออกได้ปะ
<laughs> ไปไหนวะ
พี่อยู่ไหนแล้วเปิด
นี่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 
ไหนวะไม่เห็นพี่
นี่ไงอยู่นี่ไง
อันนี้ไง
เนี่ย เออ
แล้วทำไงต่อ
ไป เข้าหาทางเข้า
พี่นำเลย
ได้
เหี้ยกลัวสัตว์อันนี้อะไร
อยากสัมผัสไปแล้วว่ามันน่ากลัวขนาดไหนกันเชียวฮะ
โอ้ยไอคนเล่นเอาร้านแล้ววิ่ง จูผี
The Door Locks
ไอคนเล่นเอาร้านแล้วจูผีมันบอกว่าเกมแบบนี้น่ากลัวเนี่ยนะ
เขาบอก เขาบอกว่าล็อกให้เข้าข้างหลัง บอกให้เข้าประตูหลังอ่ะ
อันนี้อะไรประตูหน้า
อันนี้ประตูหน้า
นี่ปะ
นี่เปล่า
อุ้ย
อู้
เชี่ยพี่
อู้ อู้ ไอ้แกเปิดแกเสียงเปิด นี่บอกเขาบอกว่า object locate to key
ลดเสียงกัน
near the pool to open the gym ที่น่ากลัวกลัวโมเดลมากกว่าไอ้เหี้ยหัวมังกร
โอเค หากุญแจใกล้กับสระน้ำไอ้เหี้ยพี่หาย
เนี่ยบอกว่า อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
เดินตามรอยเท้าไปก่อนแล้วกัน follow the footstep เนี่ยเขาบอกว่าให้ตามรอยเท้าไป
ตามรอยเท้า แบบตายตรงนี้ได้ปะ
รอยเท้าหาย
อันนี้ไง
เฮ้ย
ผมเปิด
เฮ้ย
กดคลิกนี่ไงคลิกซ้าย
เอาคลิกซ้าย อืมรอยเท้าอยู่นี่
เชี่ย พี่ผมกลัวขนลุกแล้ว
<laughs>
ไม่อยากเล่นแล้ว
เอาจริงไม่อยากเล่นหรอ
<laughs> เราไปเล่นเกมยิงกันเถอะพี่ ไอ้เหี้ยถ้าพี่มาดูช่องผมนะพี่จะเห็นว่ามีแต่แบบเกมยิงเกมแบบอย่างเงี้ย นี่พี่เฮ้ยไอ้เหี้ยแล้วรอยนี้มาจากไหน
ไม่มันบอกให้ตามรอยเท้าไป
ก็นี่ไง
แต่รอยเท้าบอกว่าไปสระน้ำไม่เหรอ
ก็นี่ไงสระน้ำก็นี่ไง ก็ทางมันมา
มันต้องหากุญแจอ่ะ
มันบอกว่าให้หากุญแจใกล้พี่นำดิ
หา
พี่
หากุญแจตรงสระน้ำ นี่ไงนี่ไงมานี่ไง
ก็รอยเท้ามานี่ไงพี่ผมเห็นอะไรบางอย่าง กุญแจข้างใน
นี่เก็บมาแล้วเก็บโคลานก็ดอก
นี่ไงได้ละ
แล้วก็กลับไปทางเก่า ใช่ป่าวะ
น่าจะ
สถานนั้นเปิดอยู่นี่ ทางที่ประตูเปิดออกมา
ไม่รู้ เรากลับไปทางเก่าก่อน อันนี้น่าเป็นส่วนหลังมั้งหน้าพี่น่าจะต้องเข้าตึกนู้นอะ นู่นอะ
อ๋อ
น่ากลัวกว่าผีก็ไอ้โมเดลคนยืนข้างหลังไง
เอ้ย
เฮ้ยโซว่า
Valorant เฉย อันนี้น่าจะเป็นห้อง dev
แมว
น่าจะเป็นห้องที่ developer ทำงานสร้างเกมนี้ขึ้นมา โอเค
เน่าสัตว์
ออกทางเก่านะ
แล้วทำไมรอยเท้าขาดวะ ลองถือกุญแจดิ
อ๋อนี่ไงกดเลขหนึ่ง
ไม่ถือกุญแจแล้วคลิกอะไม่ได้วะต้องกลับทางเดิม
ไม่ได้เหรอ
กลับทางเดิมกลับทางเดิม
ไม่ได้ใช่ปะ
กลับทางเดิมต้องไปประตูเก่า
โอเค
เอาหน้าห่างๆเอาหน้าห่างๆจอก่อน พี่อยู่ไหน พี่
อยู่นี่ไงอยู่
ไหนอะ
อ่ะ อ๋อ
ผมวิ่งมาน่ะ
นี่ไงตามหลังอยู่ กดชิปวิ่งได้นี่ไง
ก็ผมกดชีพมานี่ไง เออ กลับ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 
อ้าวแล้วไปไงต่อ
ทางนี้ไงก็ทางเก่าไอ้เหี้ยมี stamina ด้วยเพิ่งเห็น
เออว่ะ นี่ปะ บอกว่าเข้าหลังประตูหลัง
เอางั้นไม่ใช่ประตูนี้ดิ
มันก็ต้องกลับไปทางโรงยิมปะ
อ้าวแล้วมันให้กุญแจไปไขไหนวะ ไอ้เหี้ยบันเทิงสัตว์
จะไปทางโรงยิมปะ
พี่อย่าเพิ่งไปไหนดิพี่อยู่ไหน
เนี่ย อยู่นี่อยู่นี่ตามรอยเท้ามา อยู่ตรงยิมโรงยิม
รีบเหรอ
<laughs> น่าจะทางนี้ปะ
เดินไปดิ ไอ้เหี้ยแล้วใครเขาเข้ามันเข้ามาในนี้ทำไมวะอยากรู้
นี่ประตูนี้อ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ปะ
ใช่ที่ไหนอะ นี่ประตูนี้
อ่ะนี่ไงนี่ไงได้ละ
อุ้ย
Object locate basement
พี่เดินไปผมรู้ตรงนู้นเป็น jump scare เพราะมันคือปกเกม
นี่เหรอ
เออผมว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างเว้ย
นี่มันบอกว่านี่ซากุระ ต้นไม้ซากุระอยู่ สวยจังแต่ว่าทำไมต้นซากุระถึงอยู่ที่นี่ แล้วก็มีรูป
ไอผีญี่ปุ่น
อ่า
ลืมแล้วชื่ออะไร ไปไหนต่อ
ลองดูงี้ประตูนี้
พี่กุญแจผมหายนะ คลิกสิ
นี่
เฮ้ยพี่กระดาษ
กระดาษ
ชีไลท์ มิดเดม
เธอชอบทู มาอ่านว่าอะไรวะ
ก็ชื่อเกมนี่ไง
อ๋อ
เดมบี บี บียอน
เธอชอบมิมิก Don't let yourself be deceived
เฮ้ย
turn back
พี่เสียงอะไรวะ
บอกว่า มันบอกว่า จะกลับไปก็กลับไม่ได้แล้ว
เฮ้ย
อุ้ยมันยังไม่ได้คลิกเลย
ก็ผมคลิก
เอาเอา
พี่เลิกถือกุญแจก่อนกุญแจไม่ได้ใช้ละ
ทำไม เอาเหรอ อุ้ย
อะไร
อ๋อเสียงเต็มหูเลย
ลดเสียงสิ
หนึ่งนะ setting volume
ไอ้เหี้ยเอ้ยหลอนสัส
เอาครึ่งเดียวพอ
ผมปรับแบบแทบจะลดสุดอะ อะไร
ไอรีน เหี้ยเสียงคือแบบเมื่อกี้แบบเต็มหูอะแบบ
เสียงประตู
เออ อันนี้นี่นี่ basement นี่ไง
ไหนพี่อยู่ไหน พี่
นี่ไง อยู่นี่ โอเค
พี่ทางลง
เออลงเลย ไม่ได้อ่านละ
ไอ้เหี้ยแล้วเราจะลงแบบโง่ๆเนี่ยนะ ล็อก พี่เอากุญแจไขดิ
ไม่ออกไขไม่ได้
<laughs> ไอ้เหี้ยโกงไม่ได้เหรอ กุญแจคนละแบบ มากลับ
เออ look for the key
ต้องกลับไปอีกประตูนี่ประตูเว้ย
เอาตัวไหนตัวนู้นเหรอ
มีประตูอีกฝั่ง เหี้ยเล่นจบ chapter แรก
เออเฮ้อ
พี่นำ
พี่นำ เกลียดคำว่าพี่นำมาเฮีย นี่ไง
หยิบดิ ชี้
ได้แล้ว มันบอกว่าได้
พี่หลัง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 
ปุ๊บ อ๋อ มองต่ำ หลบมุม
พี่ผมกลัว ผมปิดเกมมาได้ไหม ไปแล้วพี่
เดี๋ยวก่อน
อะไร
ใจเย็นๆเราเอาสัก chapter หนึ่งก่อนได้ไหมแบบผ่านจาก chapter หนึ่งค่อยปิดอะไรเงี้ย
ไอ้เหี้ย อ่ะดิ เอาให้มันจบ
ไอ้ที่เดินไม่ได้ไปเดินไม่ได้วะ
ไอ้เหี้ยเราบอกอยู่เฉยได้ยินเสียงแบบเสียงแปลกๆแล้วหันหลังควับไปมันเป็นเงา ไอ้เหี้ยนี่เพิ่งเริ่ม chapter นะ
เออนี่ไงถึงล่างแล้วถึงล่างแล้ว
ไม่อยากเล่นแล้วกลัว
เปิดได้ปะ
นี่ไง เอ้า
โอเค
อะไร
เปลี่ยน chapter อืม
เปลี่ยนเวรแล้ววะเราไม่เห็นมีอะไร มันนี่ไงจอเริ่มเฟด
อ๋อเดินไปเดินตามแสงไปเดินตามแสงไป
ไอ้เหี้ยเกลียดคำว่าเดินตามแสงอะ
เห็นแสงขาววะ
ไหนวะ เห็น
นั่นน่ะแดงๆอ่ะ
พี่อยู่ไหน
ต้นไม้อ่ะ
ใช่เหรอ
เออมันมีคนยืนอยู่หน้าให้วิ่งวิ่งตามมาอยู่เนี่ย
พี่ รอผมด้วย รอด้วยไอเวน
เฮีย
พี่ผมเห็นประตูข้างหลังอะ
เออเนี่ยสีแดงข้างหน้าเห็นปะ
ไอ้เหี้ยแล้วเราเดินมาทางนี้ก่อนเนี่ยนะ
เฮ้ยแล้วใครยืนร้องไห้อยู่อ่ะ
พี่เดินไปดิ มันถอยเลยมันถอยเลย พี่ เฮ้ย
ไหนประตูอยู่ไหนประตูไหน
ข้างหลังเนี่ยข้างหลัง วิ่งกลับมา
วิ่งกลับวิ่งวิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่
เนี่ยประตู
ไหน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 
ใช่ปะ
ประตูทางเก่าเปล่า
นี่ พี่ต้องเดินฝั่งนู้นจริงวะ
ไอ้วะ เฮียหันออกมาก็ตกใจมังกรก่อนอย่างแรกเลยเฮีย
พี่นำคอนเทนต์
ไม่ตกใจผีก็ตกใจมังกรเนี่ย คอนเทนต์ว่ะ
เฮ้ยเอา ไอ้เหี้ยคือแบบ คน
I got the key
I have a key so พี่นำเลย
ฮะ ว่าไง อ่า
ถ้าผีมันวากใส่พี่พี่ก็แค่เอากุญแจตบหน้าหน่อย
อ่า
แล้วก็เราเดินหลบๆหน่อยไหม
นี่ไงชิดขอบสุดแล้วเนี่ย เฮ้ย
พี่วิ่ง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 
เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไป
พี่ผมวิ่งแล้ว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 ไม่อยู่แล้วพี่
ประตูแดงประตูแดง
เปิดเปิด
โอ
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
้ โอ้เมืองญี่ปุ่น
จีน เฮ้ย
เมือง
ใช่วะ
เมืองญี่ปุ่น
ต้องดูฟอนต์
ฟอนต์ญี่ปุ่น
มันก็ตัวฮิระมันก็ตัวจีน ตัวญี่ปุ่นญี่ปุ่น ฮิราคานะ
ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
เดี๋ยวฮิราคานะเฮียอะไรฮิรางานะ
<laughs>
มันมีไอฮิรางานะคาตาคานะไง
ไม่รู้อ่ะ
นะ
เรียนมายังจำไม่ได้หรือมัน น่าจะอุ้ยเยอะ
เฮ้ย พี่
ไอ้เหี้ยกำลังโดด
ไอ
กำลังโดดใจภาษาญี่ปุ่นอยู่เลยแต่
ไอ้เหี้ยพี่เมื่อกี้คือแบบเรามือจับคีย์บอร์ดมือข้างนึงจับคีย์บอร์ดมือข้างนึงจับเมาส์แล้วแบบเหี้ย
เออ
ชักมืออะชักมือแบบจับหน้าอกตัวเองอะ พี่ไม่อยากเล่นแล้วอะ พี่ กลัว
มันบอกว่าให้หา
กุญแจ
กุญแจที่ซ่อนอยู่
พี่อยากออกอ่ะ
อืมเราจะได้ออกแล้วเพื่อน อีกนิดนึงทน
พี่
ทนเอาไว้
ผมกลัวไอ้เหี้ยเรา
ขวาร้ายซ้ายดีไปทางไหนดี
ซ้าย
ซ้าย โอเค
ไอ้เหี้ยเขากด
อ๋อเขาวงกตเหรอ
ไอ้เหี้ยคือแบบ เกมมันหลอกให้เราตายใจเว้ยมันหลอกให้แบบว่าเราคุยเรื่องญี่ปุ่นกันนะแล้วเราก็แตก
เออ เออเหี้ยแตกแบบ what ไอ้ที่ทางนี้ทางตัน
ถ้ามีผีมาวิ่งไล่ในอันนี้นะไอ้เหี้ยหลอนสัตว์เลย
เฮ้ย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 เสียงอะไรอ่ะไอ้ที่ทางนี้ทางตันด้วยเนี่ย
เฮ้ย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  พี่ชิบหายแล้ว
ชิบหายแล้ววะ
ชิดมุมแล้วพี่
โอเคตามมาตามมา
อยากจะวิ่งกลับทางเก่าไหม
เฮ้ยนี่นี่นี่
อะไร
อะไรอ่ะนี่รูปปั้น
นี่ไงคีย์
เฮ้ยนี่กุญแจ เก็บไงวะโอเคได้ละ
คลิกคลิก
คีย์สาม เราเจอกุญแจแล้วแต่เราไม่เจอประตูแหละ
ก็กลับทางเก่าไง พี่
เสียง เสียงโคตรชัด
พี่ผมกลัว พี่ไม่เอาแล้วไม่เอา
<laughs>
ไอ้เชี่ยจะเที่ยงคืนแล้วพี่
เสียงโคตรชัดเลยอ่ะ ได้ตามมาตามมาตามมา เราจะผ่านไปอย่างรวดเร็ว
ไม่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  แต่ว่าเราไปดู spoil
โอเค
ไอ้เชี่ย
ไม่ไม่มัน เราดูแสงไฟดีกว่าตามแสงไฟแสงไฟน่าจะรอด
มันก็มีแสงไฟทุกที่วะ เชี่ยพี่
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่เอา bye bye พี่โชคดี
เฮ้ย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 
โชคดี ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
พี่ลาก่อน
ไอ้เหี้ยตะปอนนะ
พี่เกิดใหม่ปะ
ตะปอนอยู่หน้านี้เกิดหน้าประตู
เหี้ยพี่กลัวแล้ว
เหี้ยกรีดลั่นเลยสัตว์เอ้ย
พี่ผมกลัวไม่อยากเล่นแล้วพี่ผมหลง
เอ้ยนี่อ๋อมันมีแมปอยู่
ไหนวะ
ไอ้เหี้ย โอเค
พี่มาหาผมหน่อยผมอยู่กุญแจ
เดี๋ยวนะ
พี่ผมกลัว
อยู่ตรงกุญแจใช่ปะ
เออ
ที่มีคน โอเคเดี๋ยวขอดูแมปก่อนนะ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้โคตรห่าพี่คือแบบผีพี่วิ่งไปเจอผีแล้วผีก็วิ่งแล้วผมก็วิ่งกลับหลังอะ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยหันกลับไปแบบแม่งแบบไอ้เหี้ยทางตันไอ้สัตว์เอ้ย
พี่มาหาผมหน่อยกลัว
โอเคโอเคเดี๋ยวนะเดี๋ยวบอกทางนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เราจะกลับมาตามที่จุดแรกกันใหม่ แป๊บหนึ่งขอจำทางก่อน
ไอ้เหี้ยน่ากลัวสัตว์เลย
ถ้าเข้าไปเลี้ยวซ้าย
แล้วคีย์หายปะแล้วคีย์พี่หายปะ
หาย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 
เออเนี่ยมาเอาคีย์ใหม่ ไอ้จริงๆผมเอาเออสำรองไว้ก็ได้เผื่อมีใครสักคนหนึ่งตาย
ตอนนี้อยู่ห้องคีย์ใช่ปะ
ไอ้เหี้ย ผีขาวผีแบบชุดขาวอย่างไงเดมิทิสอะ
อืม
พี่อยากเปิดวิกิดูแล้ว
ซ้าย ตรงไป ตรงไปให้
พี่
เลี้ยวซ้าย
มีกระดาษปะพี่มีกระดาษปะ
แล้วก็เลี้ยวซ้ายล็อกแรก
เออกระดาษจดไว้
น่าจะถูกนะ คิดว่าไปถูกไม่อยากโกง ซ้าย ตรงไปสุดเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา หักล็อกแรกปุ๊บปุ๊บเจอแล้วนี่ไง
อ่า
<coughs>
ป่าพี่ไปโดนผีไล่ที ไป
โอเคเดี๋ยวเรากลับทางเก่าก่อนนะ
ทำไม
ตอนนี้ตามมาตามมา
พี่ได้ยินปะ
เรียกไปทางนี้ทางนี้ ทางนี้ทางนี้ทางนี้
พี่ได้ยินปะ
ทางนี้ ทางนี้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 ออกมาแล้วออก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 แล้ว
ด้านไหนแมป
นี่แม็กข้างบนนี่นี่ข้างบนหัวนี่
อ้าวเชี่ย
เห็นปะ
แล้วเรา แล้วทางออกนี่ไง escape
เมื่อกี้เราเดินโง่เลยเราเดิน
escape เราต้องขวา
เดินวงกลมเลย
เฮ้ย
ขวา
ตรง เราต้องตรงตรงจนเจอกับ
ขวา วิ่งชนกำแพงก่อน
เออ
เจอกำแพงเลี้ยวซ้าย
ไปขึ้น
ขึ้น ขึ้นขวาหรือซ้ายก็ได้
เดินตรง เออซ้ายดีกว่า
ไป แต่ขวาก็ไวกว่านะขวามันไม่ต้องอ้อมอีกรอบหนึ่ง
เฮ้ย ไม่ดิก็
ใช่ปะ
เราอันนี้ใช่ไหมเห็นตัวทีป่ะทีกับหัว เออ
อือฮึ
เราขึ้นตรงไปเราเลี้ยวขวาแล้วก็ขึ้นแล้วมันจะมีจุดเลี้ยวเล็กๆอ่ะแล้วก็เลี้ยวแล้วขึ้นแล้วก็ออก
นำเลยนำเลยนำเลย
ไม่
กูไม่เข้าใจกูไม่เข้าใจ
พี่เห็นปะ พี่เห็น
โอเคโอเคเอาเริ่มจากตัวแรกเลยนะตั้งแต่เราอยู่เอาเริ่มจากจุดที่เรายืนเลยก็ได้
เออจุดที่เรายืนใช่ไหมเดินตรงไปใช่ไหมมันเจอกำแพงมันจะเป็นตัวทีกำหัวเว้ย
โอเค อ่าฮะ เอาไป ตัวทีกับหัว
แล้วเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาชนกำแพงเอาให้หน้าชนกำแพงเลยแล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่ง
อ่าชนกำแพง
ชนกำแพงปุ๊บเลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่งแล้วก็ตรง
เลี้ยวซ้ายแล้วขึ้น เออเลี้ยวซ้ายแล้วก็ขึ้นแล้วมันจะเป็นกำแพงบางๆใช่ปะ
อืม
เออแล้วเลี้ยวขวา
พอถึงกำแพงบางๆอ่ะเลี้ยวขวา
เออแล้วชนกำแพง
แล้วก็หักซ้ายอีกรอบหนึ่ง
เออแล้วก็ซ้ายอีกรอบ
โอเค ชัวร์นะ
ชัวร์
จะกระจังไหมนะ
เออ
ขวา ขวาซ้าย ขวาซ้ายขวา ขวา ขวาเอ้ยขวา
พี่เราจะทำตัวแบบ
เข้าไปก่อน
เราจะ
ขวาซ้ายขวา
ทำตัวไม่เป็นผู้เจริญทำไมวะ พี่รู้จักคำว่าเทคโนโลยีปะ
เออ
ถ่ายรูปไว้
ไม่ ไม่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 
พี่พี่รอด้วย ตรงตรงยาว
แล้วตรงยาว
ตรงยาว วิ่งอะพี่
ขวา
พี่ผมยิน
ไอ้เหี้ยเสียงอยู่ข้างหลัง
ได้ยินเหมือนกัน
เสียงอยู่เอาไอ้เหี้ย แตก ไอ้เหี้ยมาดุทางแม่งดักทางอยู่
ไอ้เหี้ย
สัตว์เอ้ย
โดนเหมือนกันว่ะ ไอ้เหี้ยคีย์หายเลย
เออไอ้เหี้ยมันดักทางอะเมื่อกี้
พี่ผมอยู่หน้าประตูแล้วผมอยู่หน้าประตูแล้ว
เออเมื่อกี้คือถึงประตูแล้วว่า
ไปพี่กลับ
แม่งดักทาง
ไปเอากุญแจ
เจ๊เอากุญแจ
ไอ้เหี้ยไม่ตกใจแล้วอะแบบไอ้เหี้ยเราคุยเล่นกันจนแบบ ไม่รู้สึกเหี้ยแล้ว ซ้ายขึ้นซ้าย
ซ้าย
ปะ
โอเคนำเลยนำเลย จำไม่ได้วะ
ซ้ายขึ้นซ้าย
ซ้ายขึ้น
ตรง
ซ้าย
ซ้าย
ตรง ซ้าย นี่ไงถึงละ
แล้วออกไง
เห็นนะ โอเค ถ้าออกจำได้ ไปขวาทางนี้
กลับไปวางไฟ
ทางนี้ นี่นี่นี่แล้วนี่
ไอ้เหี้ยต้องมีผมว่าต้องมีใครคนหนึ่งคนหนึ่งแบบสละชีพเว้ยพี่
หักหักขวานี่ นี่ นี่
อ่ะเอาใหม่นะ
ชาร์จ stamina ก่อน
เอาใหม่นะ
โอเค
พร้อมยัง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนะขอชาร์จ stamina ก่อน
เอาดิ
ให้เต็มเลย
เต็มละ
แล้วเราจะแบบ
ถือกุญแจไว้
เราจะไปวิ่ง
ถือกุญแจไว้แล้วก็ไขประตูแล้วออกเลย
โอเค
อ่ะนะ
โอเคโอเค
ไป
ไป ขวา
เดี๋ยวรอ
ซ้าย
อื
ซ้าย
ขวาสิ เออถูกแล้วถูกแล้ว
ขวา
ตรงตรง
ตรงแล้วขวาขวายาว
วิ่งไง
ขวายาวมันจะมีทางไปซ้ายแล้วหักขวาอย่างนี้
แล้วก็ซ้าย
นี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ออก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 
โอเค
เชี่ยผีมาแล้วพี่
วิ่ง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 
ที่ละทางอย่างมืดอะ
โอเค loading please wait
พี่อู้
เย้
ไอเฮีย chapter 1ส่วน2
ไอ้สัตว์จะไม่จบ ฮะ อือหือหนักกว่าเมื่อกี้อีกอะ
ตัด part ตัด part พี่สอง part
ตัด part ก็จริงแต่ว่าให้เล่นถ้าจะได้
ก็ตัดเราตัดเว้ยแล้วเราก็
แต่แรกอะ อ๋อ
เราตัดเออเราตัดอันนี้เราก็เล่นต่อแล้วก็อัดต่อเลย
ตัด ไปเล่นกันต่อ
เออ
โอเคโอเค